สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่าถึงเรื่องราวตำแหน่งหนึ่งในสงครามละกันนะที่เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะน่าเศร้าและน่าหดหู่มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีมานมนานมากๆแล้วด้วยนะครับผมล่าสุดนี้เองเนี่ยเพิ่งมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ณปัจจุบันมาในสงครามรัสเซียยูเครนมาเอง ก็เดี๋ยวจะมาเล่ารวมๆของตำแหน่งนี้ก่อนละกัน แล้วก็จะมาเจาะให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในรัสเซียนะครับ แต่ตรงนี้ก็ขอย้ำไว้ก่อนนะว่าข้อมูลอันนี้เองเนี่ยมาจาก Daily Mail ซึ่งเป็นสำนักข่าวของทางอังกฤษนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นฝั่งของตะวันตกก็อย่างที่รู้กันว่ามันเป็นฝั่งตรงข้ามกับรัสเซียอยู่แล้ว อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าในเรื่องราวส่วนของเรื่องปัจจุบันเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมว่าจะเลือกมันเชื่อขนาดไหน เพราะว่าโดยปกติแล้วสงครามเนี่ยนะครับการรายงานข่าวออกมาเนี่ยมันมักจะมีความเอ็นเอียงอยู่แล้ว อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับผมก็จะมีการแบบใส่สีตีไข่กันเข้าไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุกคนก็ลองมาเลือกฟังกันเองแล้วกันนะครับแต่ก็ย้ำว่าอ่ะโอเคเราเล่าข่าวเนี้ยมันมีที่มามาจาก Daily Mail ซึ่งเป็นสำนักข่าวของตะวันตกก็บอกไว้ก่อนตรงนี้จะได้แบบเคลียร์ๆไปก่อนเลยว่าเราไม่ได้มีแบบเจตนาจะมาใส่สีตีไข่อะไรนะครับผมแต่เราเล่ากันตามที่เขาเล่าออกมา แต่ก็บอกไว้แล้วว่ามันมาจากอีกฝ่ายหนึ่งนะโอเคงั้นเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับตำแหน่งที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะครับผมถูกเรียกกันในหลายชื่อมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภรรยาสนามนะครับผมหรือว่าจะเป็นนางบำเลอนางบริการอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผมก็คงจะรู้แหละว่ามันหมายถึงอะไรนะครับมันคือเหล่าผู้หญิงที่ถูกส่งไปบริการทหารที่อยู่แนวหน้าในแนวรบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหาร การรบเนี่ยมันเครียดมากๆแล้วมันก็มีแต่ความหดหู่ถูกไหมเหล่าทหารเนี่ยโอ้โหไม่มีความหวังในการใช้ชีวิตเลย การส่งผู้หญิงไปเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยได้สำเร็จความใคร่ทางเพศอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มกำลังใจแล้วก็ทำให้ทหารเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ในสงครามนะครับในตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งตรงๆเลยนะเป็นนางบำเลอเป็นอะไรตามแต่ไป แล้วก็จะมีอีกหลายๆหน้าที่เนี่ยนะครับที่ถูกส่งไปในภาคสนามเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ตามหน้าที่ที่ตัวเองไปส่ง แต่ต้องมีหน้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับบางทีอาจจะเป็นแม่ครัวบางทีอาจจะเป็นคนทำความสะอาดและรวมไปถึงหมอหญิงอย่างเงี้ยอย่างในยุคโชซอนของเกาหลีอ่ะก็มีหมอหญิงนะครับผมที่ไปทำภารกิจเป็นหมอด้วย แต่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นนางบำเลอไปด้วยตำแหน่งนี้เองเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปแอฟริกาหรือว่าแม้แต่ในฝั่งทวีปอเมริกาเองก็ตาม แล้วก็มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งหลักการของมันเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละผู้ชายอ่ะเป็นฝ่ายไปรบถูกไหมเราไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงไปรบเท่าไหร่ผู้ชายเองเนี่ยก็เลยถือว่าโอเคตัวเองเนี่ยเป็นเพศที่มีกำลังเยอะแล้วก็เลยข่มเหงผู้หญิงนะครับเอาผู้หญิงมาเป็นเหมือนเครื่องมือใช้ระบายความเครียดกันไป ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสนับสนุนเลยนะ แต่อันนี้เป็น fact ในประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ทีนี้อ่ะเรารู้แล้วว่าในโลกใบนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอยู่ตลอดในช่วงสงครามเลย แล้วในปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง เหตุการณ์นี้เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้ถูกรายงานมาโดย Daily Mail นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการรายงานว่าผู้หญิงยูเครนโดนทหารรัสเซียข่มขืนอะไรก็ว่ากันไป แต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นการข่มขืนละ แต่ในการรายงานของ Daily Mail ในตอนนี้จะเจาะไปที่เรื่องราวของภรรยาสนามเลยนะ ก็คือเหล่าทหารรัสเซียที่เป็นทหารผู้หญิงเนี่ยแหละที่ถูกส่งไปแนวหน้านะครับผมในฐานะของเสนารักษ์แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นนางบำเรอไปเฉยเลยครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเสนารักษ์คืออะไรนะครับจริงๆก็อารมณ์คล้ายๆกับหมอหญิงนั่นแหละโดยเสนารักษ์เองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นหมอนะครับผมแต่เป็นคนที่ให้บริการทางการแพทย์นะก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับพยาบาลนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่อื่นๆด้วยแล้วแต่สนามรบกันไปโดยในกรณีของรัสเซียเองเนี่ยจากที่รายงานมานะครับมีผู้หญิงที่ถูกส่งไปทำหน้าที่นี้แล้วก็เหมือนมาแฉความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นนะครับตัวของเธอเนี่ยเรียกตัวเองว่ามาการิต้าซึ่งเธอได้บอกว่าอ่ะการไปทำเสนารักษ์เนี่ยหนึ่งเลยนอกจากจะต้องช่วยเรื่องปฐมพยาบาลแล้วนะยังต้องทำอาหารแล้วก็ทำความสะอาดด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องให้ความพึงพอใจต้องบำเรอเหล่าทหารของรัสเซียนั่นเองนะครับซึ่งนั่นรวมไปถึงเรื่องราวสิบแปดบวกด้วยนะครับผมซึ่งหากปฏิเสธเนี่ยก็จะถูกลงโทษในตอนแรกตัวของเธอเองเนี่ยเคยเข้าร่วมกองทัพบกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสงครามแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ตัดสินใจลาออกจากกองทัพไปในปี สองพันสิบเอ็ด แต่พอช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงมากๆก็ต้องหาเงินในการเลี้ยงดูครอบครัวครับก็เลยกลับมาเข้าร่วมกองทัพนั่นเองนะครับผมแต่พอกลับมาเข้าร่วมกองทัพเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเสนารักษ์และถูกส่งไปประจำยังแนวหน้าพอถูกส่งไปประจำยังแนวหน้าเนี่ยก็มีการร้องขอการทำเรื่องสิบแปดบวกกับเหล่านายทหารรัสเซียแต่ตัวของเธอเนี่ยเฮ้ยไม่ยอมอ่ะไม่เอาแล้วพอเธอไม่ยอมเนี่ยตัวของพันเอกที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลกองร้อยอ่ะก็ได้กลั่นแกล้งเธออย่างมากเลยทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยอยู่ยากสุดๆเลยนะครับตัวของเธอเนี่ยถูกบังคับให้นอนข้างนอกอาคารเป็นเวลาหนึ่งเดือนในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยได้นอนในเต็นท์ได้นอนในบ้านปกตินอกจากนี้ในข้อมูลเพิ่มเติมเจาะลึกลงไปเนี่ยตัวของเธอได้อยู่ในหมู่รบที่ประกอบไปด้วยผู้หญิงเจ็ดคนซึ่งผู้หญิงทั้งเจ็ดเนี่ยก็ถูกขอแล้วก็ถูกสั่งให้ทำเรื่องสิบแปดบวกกับบรรดาผู้บังคับบัญชาในรัสเซียนอกจากนี้เองเธอก็ยังได้แฉเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นอีกนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยเธอได้เห็นหนึ่งในผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกส่งไปทำหน้าที่ภรรยาสนามเนี่ยถูกนายทหารรัสเซียยิงเข้าเพราะไม่พอใจนะครับยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยทหารรัสเซียก็ยิงมือตัวเองต่อนะครับเพื่อทำให้ดูเหมือนว่าเฮ้ยพวกยูเครนน่ะโจมตีมานี่เขาเข้าไปปกป้องผู้หญิงคนนี้นะสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลายเป็นคนพิการถาวรไปเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังเห็นผู้หญิงอีกหลายคนนะโดนทำร้ายโดยนายทหารรัสเซียโมโหอะไรก็เอาปืนตบซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งนอกจากนี้ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกส่งไปแล้วก็ถูกให้ทั้งกองทหารน่ะ ผลัดกันในการที่จะสำเร็จความใคร่กับเธอนะครับก็เรียกได้ว่าซัดหมู่เลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นอย่างมากและมากไปกว่านั้นเรื่องราวเหล่านี้เองไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ทหารหญิงด้วยนะครับทหารชายบางคนเนี่ยก็โดนทำร้ายโดนใช้และรวมไปถึงโดนล่วงละเมิดทางเพศด้วยเช่นกันแต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวจากฝั่งตะวันตกเป็นเรื่องราวจาก Daily Mail เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะฟังอะไรยังไงเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแต่ก็ถือได้ว่าไอ้เรื่องนางบำเรอหรือว่าเรื่องภรรยาภาคสนามเนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้แหละว่ามันไม่จริงนะครับไม่ว่าจะจากฝั่งไหนก็ตามเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้มันมีอยู่จริงๆในประวัติศาสตร์แล้วก็มีมาในทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับก็หวังว่าวันนึงเนี่ยสิ่งนี้จะหายไปจากโลกใบนี้แล้วทุกคนเนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตนเองต้องการนะครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่อาจจะไม่ได้น่าเบิกบานใจสักเท่าไหร่แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความจริงสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกเผชิญหน้ากับความจริงมากกว่าจะปิดความจริงแล้วก็หลบหนีมันไปให้เราได้รู้ว่าโลกใบนี้มันเคยมีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าไปทำซ้ำสองอย่าให้มันมีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นอีกยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับการเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ในวันนี้ของรายการ History World นะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับผู้สูญเสียทุกคนแล้วก็รวมไปถึงภรรยาสนามแล้วก็รวมไปถึงนางบำเรอทุกคนที่เคยเสียชีวิตในเหตุการณ์เหล่านี้ไปนะก็ขอให้ไปในภพภูมิที่ดีขึ้นละกันนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ History World
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFXHISTORY W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ